ในวันที่หนึ่งขึ้นไพ่ราชินี ขอให้ธนูที่แชร์ให้มีโชคค่ะ นะคะ ขอให้ธนูที่แชร์ให้มีโชคเนาะ มาลงวันจันทร์ธนู มาลงธนูศุกร์โอเค นะคะโอเค อืม ในเรื่องของสุขภาพ ต้องระวังโรคกระเพาะต้องระวังกระเพาะเป็นแผลช่องท้อง เออ เขาเรียกว่าระคายเคืองกระเพาะอาหารก็ได้ แข้งขาการเดินข้อเข่าอักเสบ สัปดาห์นี้สิวขึ้น นะเออ เอ่อบางคนก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของก้อนเนื้อบางคนกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด นะคะ อ่า ธนูเนี่ยสัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำนะรักตัวเองดูแลสุขภาพและทำงานเยอะ เรื่องอื่นไม่ต้องหวัง พูดเหมือนตาเห็นขอบคุณมาก ขอบคุณน้องนาเดียค่ะขอบคุณมากค่ะหัวใจนิ้วและตัวอักษรดนตรีนะคะขอบคุณมาก อืม คนเก่ามองว่าไม่กลับมาถ้ากลับมาก็จะไปอีก อยู่กับตัวเองให้ได้ สัปดาห์นี้คนที่มีแฟนรักก็ไม่ค่อยหวานด้วยตรงมากขอบคุณค่ะ วันพุธมาโรงโอเค แต่บางครั้งเนี่ยธนูยัง